ถ้ามีประกันสังคมอยู่แล้วควรทำประกันสุขภาพแบบมี โอ พี ดี หรือไม่ หลายคนมักจะคิดว่าการทำประกันสุขภาพคือสิ่งที่ไม่จำเป็นและเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ แต่สมัยนี้นะคะ ที่มีโรคต่างๆเข้ามารุมเร้าให้เราป่วยได้ง่ายตั้งแต่โควิด ทั้ง พี เอ็ม สองจุดห้า โรคภูมิแพ้ ไข้หวัด เราก็เริ่มเห็นความสำคัญของประกันสุขภาพกันมากขึ้นค่ะ เพราะไม่มีใครรู้ว่าจะเจ็บป่วยเมื่อไหร่ จริงไหมคะ ถ้าวันหนึ่งเราเกิดแจ็คพอตป่วยหนักขึ้นมา หากไม่มีประกันสุขภาพก็คงต้องหมดค่ารักษาหลักหมื่น หลักแสนแน่นอนค่ะ การทำประกันสุขภาพจึงเป็นสิ่งที่ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะจากการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุใดก็ตาม แต่ก่อนจะเลือกซื้อประกันสุขภาพได้ ก็มีสองคำถามที่เราควรจะรู้จักนั่นคือ โอ พี ดี และ ไอ พี ดี มันหมายความว่าอะไรกัน ความแตกต่างระหว่าง โอ พี ดี และ ไอ พี ดี โอ พี ดี ย่อมาจาก Outpatient Department หมายถึงผู้ป่วยที่รับการรักษาที่คลินิกหรือโรงพยาบาล โดยไม่ต้องนอนพักรักษาตัว หรือที่เรียกว่าผู้ป่วยนอก ส่วน ไอ พี ดี มาจากคำว่า Inpatient Department หมายถึงผู้ป่วยที่ต้องนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลตั้งแต่ หก ชั่วโมงขึ้นไป หรือที่เรียกว่าผู้ป่วยในนั่นเอง ประกันสุขภาพที่คุ้มครองกรณี โอ พี ดี คืออะไร ประกันสุขภาพที่คุ้มครองกรณี โอ พี ดี คือประกันสำหรับผู้ป่วยนอก โดยให้ความคุ้มครองเมื่อเราได้รับการรักษาที่โรงพยาบาล หรือคลินิก โดยไม่ต้องนอนพัก ไม่ว่าจะป่วยเล็กๆน้อยๆ หรือหมอนัดดูอาการ พูดง่ายๆก็คือไปหาหมอ ตรวจเสร็จรับยาแล้วกลับบ้านเลย โดยไม่ต้องสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาล แต่ต้องจ่ายส่วนต่างกรณีที่มีค่าใช้จ่ายเกินวงเงินความคุ้มครองตามกรมธรรม์ ถ้ามีประกันสุขภาพ โอ พี ดี ต้องเจ็บแค่ไหนถึงจะจ่าย ปกติแล้วประกันสุขภาพ โอ พี ดี จะให้ความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาล รวมถึงค่าธรรมเนียมปรึกษาแพทย์ ค่าวินิจฉัยอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเจ็บมากเจ็บน้อยก็ตาม ขอให้ไม่ต้องนอนพัก มีประกันสังคมอยู่แล้ว ควรทำประกันสุขภาพ โอ พี ดี เพิ่มอีกไหม คำตอบก็คือได้ค่ะ แปลว่าได้ก็คือถ้าเราเจ็บป่วยทั่วไป และถ้ามีเวลาว่างมากพอที่จะรอคิวในโรงพยาบาลได้ทั้งวัน แบบนี้แค่มีประกันสังคมก็โอเคแล้วค่ะ แต่ถ้ามีกำลังพอจ่ายไหว แนะนำว่าควรทำประกันสุขภาพที่มี โอ พี ดี ไว้สักตัวดีกว่าค่ะ เพราะสองข้อดีต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนอกจากประกันสังคม เพื่อช่วยเหลือ cover ค่าใช้จ่ายกรณีเจ็บป่วย อุบัติเหตุ หรือถ้าวันไหนมีเวลาน้อย ก็เดินเข้าโรงพยาบาลเอกชนที่สะดวกรวดเร็วกว่าได้เลย เพราะยังไงประกันสุขภาพ โอ พี ดี ก็จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้อยู่แล้ว แต่การเลือกซื้อต้องแน่ใจว่าดูเงื่อนไขความคุ้มครองที่ครอบคลุม คุ้มค่า มีหลายกรณีที่เราจะเจอว่าความคุ้มครองที่ได้มีข้อจำกัด เช่น ครั้งละไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หรือปีละไม่เกิน สิบสอง ครั้ง ถ้าเงื่อนไขเหล่านี้ซึ่งทำให้เวลาที่ต้องใช้เราต้องออกส่วนต่างเองเพิ่ม ทำให้อาจจะไม่คุ้มค่าเท่าที่ควรเป็นค่ะ สอง นำไปลดหย่อนภาษีได้ ทำไมประกันสุขภาพ โอ พี ดี ถึงสำคัญกับเงินออม เพราะไม่มีใครรู้อนาคตวันหนึ่งเราอาจเจ็บป่วยถึงแม้เป็นโรคเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าบ่อยครั้งมันจะรบกวนเงินออมของเราไปเรื่อยๆ ดังนั้นถ้าอยากวางแผนการเงินให้มั่นคงก็ควรทำประกันสุขภาพ โอ พี ดี เพื่อลดความเสี่ยงจากการใช้จ่ายที่ไม่คาดฝัน และเป็นเหมือนการลงทุนกับสุขภาพนั่นเองค่ะตอนนี้เพื่อนๆคงได้คำตอบกันบ้างแล้วนะคะ ว่าถ้ามีประกันสังคมอยู่แล้ว ควรทำประกันสุขภาพ โอ พี ดี เพิ่มอีกไหม ในมุมมองของ เอ เองนะคะ ก็คือควรอย่างยิ่งค่ะ เพราะถ้าเราเจ็บป่วยไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่ จะทำให้มีทางเลือกในการรักษามากขึ้นค่ะ ถ้าเรามีประกันสังคมอยู่แล้ว แล้วเรามีประกันสุขภาพเพิ่ม มันจะทำให้เรา cover มากขึ้นค่ะครอบคลุมมากขึ้นค่าใช้จ่าย สมมุติว่าเราจะต้องนอนโรงพยาบาล แล้วเราไม่มีประกันสุขภาพ เรามีแต่ประกันสังคม บางครั้งอาจจะไม่พอค่ะ แต่ถ้าเรามีประกันสุขภาพเพิ่มมากขึ้น มีทั้ง ไอ พี ดี มีทั้ง โอ พี ดี ยิ่ง โอ พี ดี ยิ่งดี เพราะว่าเราไม่ต้องนอนโรงพยาบาล เราก็สามารถที่จะเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ ดังนั้นนะคะ ประกันชีวิตประกันสุขภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ เพราะกระจายความเสี่ยง ลดความเสี่ยงไปที่บริษัทประกันแล้วค่ะ เราก็จะอุ่นใจว่าถ้าฉันเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมา ข้างหลังของฉัน ครอบครัวของฉันก็ยังอยู่ได้ มาสร้างตู้ เอ ที เอ็ม ของคุณสำรองไว้นะคะ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนคุณเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ตู้หนึ่ง ถ้าเกิดคุณตู้เสีย ครอบครัวคุณอยู่ได้ไหม หรือคุณเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา แล้วเราไม่มีอะไรสำรองให้เลย เราไม่มีตู้ เอ ที เอ็ม สำรองอีกตู้หนึ่ง คนข้างหลังของคุณเดือดร้อนค่ะ ดังนั้นนะคะ จึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้ามีประกันสังคมแล้ว เราเจียดเงินออกมา แบ่งเงินออกมาทำประกันสุขภาพอีกสักหนึ่งฉบับ หนึ่งที่ทำให้เราอุ่นใจมากขึ้นค่ะ ช่องของ Coach A นะคะ ก็จะบทความดีๆ แง่คิดดีๆ mindset เกี่ยวกับเรื่องของการเงินของคนที่ประสบความสำเร็จ อัปเดตเรื่องของการเงิน เรื่องของประกัน เอามาฝากกันในทุกๆวันนะคะ ช่อง Coach A สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต Coach A Easy Money